คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเรากลับมาอยู่กันที่ girlsfrontline อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วครับ girlsfrontline นะ ผู้หญิงแถวหน้าหรือผู้หญิงที่อยู่ในแนวหน้านะครับหมายถึงแนวรบนะครับ อ่า เมื่อผู้ชายไม่มีผู้หญิงก็ต้องทำหน้าที่แต่ในเกมนี้ผู้หญิงเขาเรียกว่า T-Doll นะครับ T-Doll ของเขาเนี่ย มันจะเป็น ตุ๊กตาเทคอะไรเทค technical ตุ๊กตา technical doll นะฮะ ก็คงหมายถึงหุ่นยนต์นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ มีลักษณะผิวพรรณภายนอกเนี่ยเหมือนมนุษย์ ผิวหนังก็เป็นยางสังเคราะห์ที่นิ่มๆนะครับ ก็ถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือตุ๊กตายาง เอ ไอ นั่นเองตุ๊กตายาง เอ ไอ นะครับก็จะเป็น doll นะครับเป็น T-Doll นะฮะ นี่สำหรับเกมนี้ หรือก็เป็นตระกูลมนุษย์สังเคราะห์พวก Android แบบเดียวกับ Star Seed เพียงแต่ว่าเรียกชื่อให้มันต่างกันไปนะครับ นี่ฮะ นะฮะกิจกรรมต่างๆก็โอเคผ่านไป วันนี้แอดเพิ่งจะ login เข้ามานะครับก็ sign in เข้ามาก็ได้รับรางวัลก่อนเลยรับเลย เพิ่ง sign in มาเป็นวันที่สี่นะวันที่สี่ วันนี้ก็ sign in เข้ามาสิบห้านาที นะฮะ อ่าเรื่องของ notice นี่คือเรื่องของ เรื่องของข่าวนะครับ นี่ครับ important information นี่พูดเรื่องของข่าวคราวนะ event แอดกลับไปก่อนนะครับอยู่ที่หน้าเมนูนะครับ ที่หน้าเมนูหรือหน้า home ของ อ่า girlsfrontline ภาคแรกนะครับภาคหนึ่ง นะฮะตอนนี้ แอดเล่นหลังไมค์ไปนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำให้ เลเวลของทีม เลเวลของทีมเนี่ยขึ้นมาเป็นเลเวลสิบสองพอถึงเลเวลสิบสองปั๊บตรงนี้ก็จะเปิดออกมาครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับ เมนู research ก็จะเปิดออกมานะครับเปิดมาแล้วนะครับเขาจะปลดล็อกตามเลเวลนะ จะปลดล็อกตามเลเวลอะไรที่ยังไม่ปลดล็อกก็ไม่เป็นไรครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงถึง จุดที่เขากำหนดไว้ก็จะปลดล็อกได้นะครับอันนี้คือเรื่องราวของหน้าเมนูนะครับ เรื่องราวของหน้าเมนู อีกอย่างหนึ่งหน้าเมนูที่เขาแจ้งเราก็คือ อันนี้ครับ ที่ information เนี่ยเมนู information เนี่ยฮะ เขาจะมีตัวเลขสี่มาสี่อันนี้หมายถึงเราจัดทีมไว้สี่ทีมนะครับในการ information นะครับ สี่ทีมเราเข้าไปดูเลยนี่ไง ทีมสองทีมสามทีมสี่หมดแล้วนะครับ ทีมห้านี่ถ้าจะใช้จะต้องใช้เพชร ปลดล็อกนะครับใช้เพชรสี่ร้อยแปดสิบเม็ดนะครับในการปลดล็อกนะครับ แอดก็คงไม่เอาละ แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเพชรเราอ่ะ มันหายากนะครับในเกมนี้เพชรหายากจะใช้อะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ แล้วก็เมนู combat นี่เราใช้กันอยู่ส่วนการ research ที่มันเปิดมาใหม่เราเข้าไปดูนะครับว่า นี่ฮะ การ research ที่เปิดใหม่ก็คือเอา เอาตัวละคร Android ของเราเนี่ย T-Doll เนี่ยนะครับนี่ T-Doll เนี่ย ตุ๊กตายาง เอ ไอ เนี่ยนะครับของเราเนี่ยเอาเป็นผู้หญิงแถวหน้าเป็น Android ดีกว่านะดูจะดีกว่าเนาะ เนี่ยครับจะเอา Android ของเราเนี่ยจะเอาถ้าเอาจะเอาคนไหนเข้าไปพัฒนาปรับปรุงนะครับ นะเอา T-Doll ไปปรับปรุงนะ นะครับ ก็ได้สองคนก่อนนะครับได้สองคน ได้ครั้งละสองคนนะ ได้ครั้งละสองคนนะครับแล้วก็เพราะว่า ข้างล่างเขายังล็อกอยู่จะสามารถที่จะเปิดได้อีกจะต้องรอไปตามเลเวลนะครับ ในการพัฒนาเนี่ย จะใช้ยังไงสมมุติว่าเราจะพัฒนา อ่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ นี่นะฮะ เราจะพัฒนาคนนี้พัฒนายังไง Begin Training เริ่มยังไงเอ่ย อ๋อถ้าจะพัฒนาปั๊บเนี่ยเราจะต้องรอเวลานะครับต้องใช้ในการเวลาพัฒนาเนี่ยมี Training Time นะครับ จากเลเวลหนึ่ง ไปเป็นเลเวลสองก็ก็คือ พัฒนาเลเวลของ Smoke Smoke Grenade นะครับนี่ Smoke Grenade ที่ตัวย่อว่า เอส จี นะฮะ Smoke Grenade นี้นะครับเป็นการพัฒนาอาวุธนะฮะพัฒนาอาวุธของเธอนะครับอาวุธประจำกายนะ นะครับแอดก็ยังไม่ทำนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวละครตัวนี้ อ่าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ไปพัฒนา flare นะครับพัฒนา flare นี่ครับ flare อันนี้น่าจะเป็นหมายถึง อ่า น่าจะหมายถึงอะไรเอ่ย เหมือนเป็นระเบิดไม่ใช่ระเบิดควันระเบิดแสง เออเป็นระเบิดแสงนะลูก flare นะฮะลูก flare ในสงครามในสงครามของของโลกปัจจุบันก็มีอยู่ลูก flare นะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้ก็จะเป็น hand grenade เหมือนกันก็คือระเบิด ระเบิดมืออ่า hand grenade นี่คือระเบิดมือนะครับโอเคอ่ะแอดจะถอยตรงนี้ไปก่อนนะครับ เรายังไม่ทำนะเรายังไม่ทำ ก็ มาไกด์ให้เพื่อนๆรู้ว่าตรงนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำได้ก็คือ Factory Factory นี่แอดเข้าไปลองทำดูแล้วนะครับ Factory ทำไปพอสมควรเลย Factory ก็คืออันนี้เข้าไปอันแรกเนี่ย ไอ โอ พี เนี่ย Manufacturing เนี่ย Company เนี่ยนะครับ เข้าไป เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนกับไปไปสร้าง ไปสร้างคล้ายๆยังไงนะไปสร้าง T-Doll ตัวใหม่ๆอ่ะ ไปสร้าง T-Doll ตัวใหม่นะครับจะสร้างได้ทีละสองนะครับนี่ฮะเขาจะมีใช้ตัวนี้สร้างนะครับ T-Doll Connect นะฮะ ต้องมีการ์ด T-Doll Connect ตรงนี้ถึงจะสร้างตรงนี้ได้อ่ะลองดูนะครับอันนี้เรามีหกนะครับ การ์ด T-Doll Connect นี่เรามีหก แล้วก็ Dummy Core หกสิบสี่ขออภัยครับ โอ้โห อีแตนคันนี้ เสียงดีกว่าทุกๆคันที่ผ่านมาเลย นะฮะ แล้วก็เราลองดูนะครับคนแรกนี่นะคนแรกเราเริ่มที่ start Start อันนี้ก็ได้ครับ Start Batch Production หรือจะเอา Start Production ก็ได้นะฮะ ลองดูที่ Batch Production Batch Production ก็ประมาณนี้นะครับ มีสล็อตอยู่สองสล็อตนี่นะครับสองสล็อต แล้วก็เราจะต้องใช้นี่สองชิ้น น่าจะใช้สองชิ้นนะครับ แล้วเรามาเริ่ม Start นี่นะครับ อ่า Resource Code ก็จะไปพัฒนาได้ทั้งหมดเลยเนี่ย น่าจะได้อาจจะได้หมดหรือเป็นบางกรณี เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ ถ้าเรา start start product ปั๊บเขาก็จะเริ่ม เริ่มสตาร์ทนะครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงได้ไหมเอ่ยหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันเนี่ย เออ น่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงสามนาที อ้าวเขาทำทีเดียวสองเลยนะฮะ นี่ collect on เลยทำทีเดียวสองเลยเพราะว่า เห็นไหมครับเอ่อตัวบนเนี่ยสล็อตหนึ่งเนี่ยสล็อตหนึ่งใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามนาทีสล็อตสองเนี่ยใช้เวลายี่สิบเจ็ดนาทีนะยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วก็ก็จะมาเก็บผลได้ แล้วส่วน Heavy Product ตัวนี้ยังล็อกอยู่นะครับ Heavy Product ตัวนี้ยังล็อกอยู่ เราก็ต้องรอเขาจะปลดล็อกเราเมื่อเราเลเวลสูงขึ้น แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ เอาละฮะตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ กับเมนูอะไรเนี่ย Anchor Anchorage อ่า Anchorage Construction นะครับ Activity แล้วเดี๋ยวเราไปดู Dummy Link กันนะครับ Dummy Link เนี่ยอันแอดทำไปแล้ว Dummy Link นี่ไม่ยากครับไม่ยาก เราต้องการจะทำวิทำ Dummy Link ให้ตัวละครคนไหนอ่าเราสมมติว่าเราเลือกตัวละครคนนี้นะเราก็ไปดูว่ามีตัวละครซ้ำไหม อันนี้ตัวละครซ้ำจะมีประโยชน์นะครับ เมื่อไม่มีเราเปลี่ยนตัวละครไป มีซ้ำไหมไม่มีเลยอ่ะโอ้ยไม่มีตัวละครซ้ำให้เลย จะได้เป็นตัวอย่างไม่อ้อมีแล้วนี่ครับนี่ครับนี่ มีสเตนซ้ำอยู่นะครับ พอมีตัวละครสเตนซ้ำเนี่ยเราไปดูนะว่าซ้ำจริงไหม เราเข้าไปดูที่ Armory นี่นะครับ Armory นี่คือสเตนนะครับ อ่า นี่คือสเตน เป็นกัปตันของทีมหนึ่งนะครับ เป็นกัปตันของทีมหนึ่งเลเวลสิบสามนะครับ นี่คือเป็นสเตนหลักนะครับ แล้วไปดูว่ามีสเตนที่สองไหม มาแล้ว สเตนที่สองก็คือเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะมีสเตนซ้ำอยู่คนเดียวนะครับ มีสเตนซ้ำอยู่คนเดียวก็โอเคนะฮะเราจะไปจัดการเลยนะครับว่าเอาสเตนที่ซ้ำเนี่ย เห็นไหมครับ สเตนนี่จะมีซ้ำอยู่หนึ่งเอามาเลยนะครับ เราก็แตะที่ตัวซ้ำเลย สเตนตัวที่ซ้ำตัวละครที่ซ้ำมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราแตะที่ dummy link นี่ครับ แตะที่ dummy link เลยนะฮะ แตะที่ dummy link เลย แล้วก็พอเราแตะที่ dummy link เสร็จปั๊บเนี่ย status ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะจะเพิ่มขึ้นจากร้อยสี่ไปเป็นสองร้อยแปด ยี่สิบห้าเป็นสี่สิบเนี่ยครับจะตรงนี้จะเพิ่มขึ้น ตรงนี้ร้อยสิบสองนี่ไม่แน่ใจนะฮะยังไม่แน่ใจลองสังเกตดูนะครับร้อยสิบ สองร้อยสิบสองจะเพิ่มด้วยไหมเอาละครับ dummy link เลยปั๊บเรียบร้อยอ่านี่ไงขึ้นแล้วครับสองร้อยสิบสองเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ requirement level จะเป็น สามสิบ นะฮะ อ่าแต่ของ Strength ตัวจริงอะเลเวลเพิ่งสิบสามนะครับ ทีนี้ถามว่าไอตัว Dummy Link เนี่ยมันมีผลยังไง เวลารบจะมี Strength สองคนครับ T-Doll ที่ว่า Strength เนี่ยสองคนนะครับ ไปลองกันเลย อ่าไปลองกันเลยครับ combat เลยอ่าเดี๋ยวเอาทีมหนึ่งไปลองนะครับ ทีมหนึ่งแอดทำไว้แล้ว ตอนนี้แอดขึ้นมาอยู่ที่ด่านสองแล้วนะครับแอด chapter สองนะฮะ chapter สองด่านหนึ่งยังได้ A อยู่เลยอ่ะยังได้ A อยู่เลยอ่ะไปลองกันเลยนะครับ ไปลองเลย แล้วก็ normal battle นะเออหรือบอกอย่างหนึ่งว่าหลังจากผ่านชนะผ่านเนี่ย ชนะในแต่ละด่านเนี่ย มันจะมีตัวละครออกมาให้ครับ ซ้ำมั่งใหม่มั่งนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ start เฮ้ย ตรงนี้ก่อนดีแตะ แตะที่ที่เป้าหมายก่อนนะครับ แล้วก็เลือกทีม เลือกทีมจะเอาทีมไหนลงแอดขอเอาทีมหนึ่งลงเพื่อให้ให้อ่าตัวละครที่มันมันมี dummy น่ะมาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าพอ dummy แล้วมันเป็นยังไง dummy link นะครับ เสร็จแล้วก็ start operation อ่าตรงนี้จะเป็น turn based นะครับนี่ฮะ turn based turn แรกที่จะให้เราเดินก่อนแตะที่ตัวละครก่อนเลย แล้วเราก็ไปแตะที่เป้าหมายเดินปั๊บนะฮะยังเดินได้อีกหนึ่งนะครับ เดินได้อีกหนึ่งเดินอีกทีปั๊บเอาละหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เดินไม่ได้แล้วนะครับ ที่จะต้องต้อง end และต้อง end round แล้วนะครับนี่ฮะต้อง end round แล้วนะครับ ไม่สามารถเดินได้อีกแล้วเป็นศูนย์แล้วนะครับ แต่ end round end round ก็คือจบ turn เรานะครับนี่ end your turn จบ turn เราแล้วนะครับ ตอนนี้ turn ต่อไปจะเป็น turn ของฝ่ายแดงนะครับ เป็น turn ของบรรดา robot ทั้งหลายฮะเดินแล้วเดินแล้ว robot มาแล้ว มาแล้วมาเจอกับเราแล้วนะครับ เอาแล้วฮะ robot เดินหน้าจะนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับจะมีสองคนนะฮะ Strength ก็จะมีสองคนเนี่ย Strength อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่เห็นนี่ครับที่แอดทำไว้แล้วเนี่ย จะเป็นสองคนมาเลยจะเป็น dummy link นะทุก T-Doll ทุกคนนะครับ จะมีเหมือนกับมีเป็นเขาเรียกอะไรล่ะมีเป็น option เพิ่มขึ้นมานะเป็น T-Doll อีกอีกคนหนึ่งออกมาช่วยนะครับ เป็นคู่นะครับ เอาแล้วครับนะฮะลุยเลยนะครับอ่า add target นี่ลุยได้เลยนะ ตรงไหนล่ะ auto skill auto skill แล้ว เอาละครับ battle แล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  change save อันนี้เป็นการเข้ามาเปลี่ยนทีม กลับไปเปลี่ยนทีมได้นะครับ เฮ้ย ไม่เปลี่ยนสิ อ่า แตะผิดไปหน่อยเดียว ทีมหนึ่งนี่แหละดีแล้ว อ่า เอาทีมหนึ่งเนี่ยดีแล้ว อ้าวทีมเราอยู่ไหนอ่ะ mission fail ซะงั้นเลยนะครับ เอาคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับไม่เป็นไร เอาเข้าไปใหม่ อ่ะ เอาเข้าไปใหม่นะครับ เออ เมื่อกี้แอดแตะอะไรผิดไป เอาเข้าไปใหม่ อ่า ไปแตะตัวที่มันเป็น dummy link เข้าให้ เสร็จปั๊บเอาทีมหนึ่งลงโอเคสตาร์ทนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว เล่นหลังไมค์ไปหน่อยนึงนะฮะ แตะปั๊บ ขึ้นไปลุยเลย ขึ้นไปลุยเสร็จลุยด่านที่สอง ตรงนี้ดีนะครับ มันเหมือนกับ ฐาน ฐานข้าศึกในสนามรบนะครับ จะมีฐานใช่ไหมครับ ฐานของเรา ฐานของข้าศึกอย่างเงี้ยครับ เหมือนทหารชายแดนเราใช่ไหมครับ มีฐานสี่หนึ่งหนึ่งฐานห้าสองแปดอะไรเงี้ยครับเนี่ย ฐานสี่หนึ่งหนึ่งถูกข้าศึกโจมตี ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยฐานที่อยู่ข้างๆก็ส่งทหารมาช่วยประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เราลุยฐานฐานแรกนะครับ ฐานแรกเอาแล้วครับ บรรดา robot ทั้งหลายเรียบร้อยไปแล้ว Battle Success นี่ฮะ ได้ระดับ S นะครับ ระดับ S นะครับหนึ่งฐานแล้วครับลุยแต่ข้าศึกลุยกลับมาเนี่ย ตอนนี้เราเราจะเดินได้แค่สองนะครับนี่เราเดินได้รอบละสอง turn เอ้ย turn หนึ่งเราเดินได้แค่สอง สองครั้ง เอ่อ เฮ้ย เอาไงดีอะ ถ้ามันเข้ามามันก็ชนะเลยแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าตรงนี้ถ้ามันเข้ามาถึงเราเนี่ยเราแพ้เลยนะครับเนี่ย เอาไงดี ถอยหลังกลับดีกว่า มาป้องกันฐานก่อนเลย แตะที่ตัวละครก่อนนะครับ เอาละครับ มาป้องกันฐานก่อนเลย กลับมาที่ฐาน หยุดก่อน เอาละ ต้องจัดการพวกบรรดา robot ทั้งหลายแหละ นั่นไงมันมายึดฐานเราจริงๆแหมคาดการไว้ไม่ผิดเลย เอาละฮะ นะครับ ตอนนี้การสู้รบเราก็จะคล่องตัวขึ้นนะครับ เพราะว่ามี มีลิงก์เข้ามาช่วยนะครับ T-Doll แต่ละคนเนี่ยจะมีลิงก์ ลิงก์เนี่ย มันจะทำได้อีกแต่ว่าตอนนี้เลเวลเรายังไม่ถึง นะครับ ช่วงแรกเนี่ยจะทำลิงก์ได้แค่หนึ่งเท่านั้นเอง นะฮะ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว turn ต่อไป ตาเราแล้วนะครับ turn เราแล้วนะครับ turn เราเดินได้อีกสอง turn เราเดินได้อีกสองนะครับ ลุยไหนเลยนี่ เราต้องลุยไปจัดการกับบรรดา robot ก่อนเลยนะฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อ่า ในการสู้รบของ Girlsfrontline นะครับ ผู้หญิงในแนวแนวหน้านะครับ นี่ผู้หญิงในแนวหน้า ต้องปะทะข้าศึกได้นะครับ ไม่หน่อมแนมนะครับ ไม่หน่อมแนม บรรดา Android T-Doll ของเราทั้งหลายแหละนะโอเคครับ ก็คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ หวังว่าจะสนุกกับ girlsfrontline ในภาคแรกนะครับ จะทำให้เรารู้background ว่าเนื้อเรื่องเรื่องราวความเป็นมาการต่อสู้ การจัดอาวุธเป็นยังไง ก็พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ